มา อุโมงค์ฝั่งใต้
25 เซน 1 มิลครับ25 เซน1 มิล
ก็มาอัปเดต การขุดเจาะอุโมงค์การแยกของปากอุโมงค์ ก็วิวก็มีประมาณนี้นะครับ นายช่างมา
2 N ครับ
สำรวจ ทุกเดือนนะครับเมื่อก่อนทุกวัน แล้วก็มา ทุกอาทิตย์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทุกเดือน จนกว่าจะ แล้วเสร็จการเจาะอุโมงค์ ครับ รถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สัญญา 7 ปีนะครับ การก่อสร้าง นี่คืออุโมงค์ฝั่งใต้พรุ่งนี้ไปเจอกันฝั่งเหนือ ร้อนนะครับร้อน ก็ เกิดเป็นคนมันก็ต้องอดทนความจนมันน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว สวัสดีครับ